เน่ๆทุกคนกำลังตามหาร้านเติมเกมที่ถูกปลอดภัยและบริการดีเยี่ยมอยู่ใช่ไหม งั้นต้องที่นี่เลย CookieLand Shop ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยหายห่วงไร้ refund เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop
เอออสตีเพื่อนชาวกีฬาเบทุกคน วันนี้นะครับก็พบกับรวมเซตห้ามังกรในตัวของด่านชิงถ้วยสถานที่ถ่ายทำหนังเยลลี่วูดกันนะครับผมก็หลังจากที่ลงคลิปรวมเซต Legendary ไปเนี่ย ก็ค่อนข้างมี feedback หลากหลายนะผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแบ่งคลิปเอยหรือว่าอยากเห็นตัวที่เก่ากว่านี้อยากเห็น Legend ทุกตัวเลยอะไรเงี้ยก็ทำให้ผมสรุปได้ว่าโอเคงั้นต่อจากนี้เนี่ยรวมเซต Legend เนี่ยจะเล่น Legend ให้ทุกตัวเลย แต่ว่าด้วยความที่ Legend ปัจจุบันเนี่ยมีถึง สิบแปด ตัวนับตั้งแต่ตัวเก่าสุดยันถึงสตีเวียโนวาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะเกินไปนะผมดังนั้นต่อจากนี้เนี่ยด้วยความที่เพื่อให้สะดวกกับตัวเองด้วย ก็ตัวของรวมเซต Legend เนี่ยก็จะตัดเป็นแบ่งเป็น part ๆของแต่ละเซตไปละกัน เพื่อไม่ให้เหนื่อยเกินไป แล้วก็เพื่อไม่ให้มันเยอะเกินไปด้วยนะครับบางทีเยอะเกินไปมันอาจจะลำบากด้วย <laughs> ในเรื่องของการตัดต่อเอยในเรื่องของอ่าความสะดวกของตัวผมเองด้วยนะครับโอเค ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยถ้าใครที่แบบอาจจะชอบคลิปยาวๆอะไรอย่างนี้นะ แต่จริงๆรวมเซตเนี่ยก็รวมอย่างต่ำประมาณ ห้าหก เซตบวกๆอยู่แล้วนะผมในแต่ละคลิปนะ ก็เลยขอเปิดประเดิมด้วย ห้า มังกรก่อนเพราะว่ามันแบ่งแยกง่ายดีนะผมอืมแล้วก็มันค่อนข้างที่จะเป็นอะไรชัดเจนดีนะ ก็ถือว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปนำร่องของรวมเซต Legendary นับต่อจากนี้ไปก็แล้วกัน ก็ต่อจากนี้เนี่ยรวมเซต Legendary จะทำเป็นประจำเลยอ่าเป็นประจำเลย แล้วก็ทำทุกตัวด้วย แต่ก็แค่จะแบ่งย่อยออกไปนิดหน่อยแค่นั้นนะผมโอเค ก็เปิดประเดิมด้วยตัวของแก้วมังกรนะผมแก้วมังกรเนี่ยหลังจากที่เพิ่งโดน nerf เรื่องของพรแคนดี้มาเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าอันดับก็ drop ลงเห็นได้ชัดนะ ตอนแรกเนี่ยน้องค่อนข้างจะสูสีกับน้องรีมใน meta ก่อนพอสมควรเลย แต่หลังจากที่ปรับสมดุลมาเนี่ยก็เรียกได้ว่า drop ลงชัดเจนมากๆเลยนะครับผมก็ทำให้ตัวของแก้วมังกรเนี่ยมันอยู่ไปในจุดที่ค่อนข้างจะอ่าถูกควรและเออก็คือดูไม่โดดเด่นมากเกินไปนะครับแต่ถามว่ามันยังเล่นได้ไหมก็ยังเล่นได้ แต่แค่ตอนนี้เนี่ยในเรื่องของการใช้งานเนี่ยก็ค่อนข้างมีสตีเวียมาทำหน้าที่แทนได้ค่อนข้างจะชัดเจนละ ทั้งในเรื่องของจังหวะการเล่นผลัดแรก จังหวะในการเล่นผลัดสองอะไรอย่างงี้นะครับก็สตีเวียเนี่ยทำหน้าที่แทนแก้วมังกรได้เกือบหมดเลย มันก็เลยทำให้ช่วงนี้เนี่ยแก้วมังกรก็อาจจะดู drop ลงพอสมควรเลยนะ แต่ว่าแก้วมังกรเนี่ยมันก็ยังมีข้อดีในเรื่องของการที่ยังเล่นได้ดี แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นผลัดสองที่ยัง meta อยู่กับหลายๆเซตนะรวมถึงในการเล่นเบรกเนี่ยผมว่ามันก็แทนหลาย ๆ ตัวได้ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยในฐานะผลัดแรกมันก็ไม่ได้แย่อะไรนะ ก็ยังเล่นได้ค่อนข้างดีเนาะก็เลยทำให้ผมมองว่ายังเป็นตัวสายฟรีของตัว Legendary ที่ยังโอเคอยู่ ยังปั้นมาโอเคน่าใช้อยู่ แต่ถ้าแบบจะเริ่มต้นจากศูนย์อะไรเงี้ย ผมมองว่าก็ให้มองข้ามไปก่อนก็ได้ คือมันมีข้อดีในเรื่องของการที่เป็นตัวเก่าเนี่ย มันหาวัตถุดิบในการปั้นจะค่อนข้างง่ายกว่าพวกตัวใหม่ๆนั่นเองเนาะ แต่ว่าผมก็จะย้ำไว้เสมอนะว่า Legendary เนี่ยก็คือจะย้ำไว้ทุกคลิปเลยแหละอะเผื่อใครแบบเพิ่งมาดูอะไรอย่างงี้เนาะก็คือ Legendary เนี่ยถ้าทรัพยากรไม่พอผมแนะนำว่าให้ข้ามไปเลยเพราะว่าในการปั้นคุกกี้เนี่ยมันต้องใช้เพชรหลักแสน แล้วก็ในการปั้น candy เนี่ยมันปั้นค่อนข้างยากกว่าคุกกี้ epic เยอะเพราะว่า candy เนี่ยส่วนผสมมันไม่ได้ drop ง่ายๆนะผมคือมันต้องไปหาจากพวกอ่ากระปุกหมีหรือไม่ก็แลกจากร้านค้าอะไรเงี้ยซึ่งร้านค้าเนี่ยก็แลกได้สัปดาห์ละชิ้นเอง ก็เท่ากับว่าถ้าจะใช้เอา level max เลยเนี่ยก็ต้องรออย่างต่ำเก้าสัปดาห์นะผมซึ่งมันค่อนข้างจะใช้เวลาเยอะนะเออเก้าสัปดาห์ก็อ่าประมาณสองเดือนครึ่งอ่าประมาณนั้นเนาะซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างนานนะมันก็เลยทำให้ผมมองว่าถ้าใครที่ยังเป็นสายฟรีหรือเล่นเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็ยังไม่ต้องรีบทำก็ได้นะโอเคอ่ะก็ skill ของยุควาก็ใช้ skill ท้ายไปเนาะก็ยุควาเนี่ยหลังจาก buff เรื่องเลือดมาก็ถือว่าทำให้เป็นผลัดสองที่เล่นกับเซตนี้ง่ายขึ้นพอสมควรเลยนะโอเคก็จบที่แปดร้อยแปดสิบสองล้านนะผมเดี๋ยวเราไปต่อกันที่เซตถัดไปกันดีกว่านะครับมาสู่มังกรตัวที่สองกันต่อนะผมก็จะเล่นเรียงตั้งแต่แก้วมังกรไปจนถึงลำไยก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวในคลิปในอนาคตเนี่ยก็อาจจะมีสลับลำดับกันบ้างเล็กๆน้อยๆเพื่ออ่าเขาเรียกว่าเพื่อความ fresh นะผมไม่ให้มันแบบซ้ำซากจำเจเกินไปนะก็อันนี้ก็คือเหมือนอย่างที่บอกคือเป็นหลักๆก็เป็น feedback ละกันเผื่อใครอยากแบบดูแบบเดิมหรือเปล่าหรือว่าอยากดูแบบรวมยาวๆอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้ารวมยาวๆก็อย่างที่บอกว่าอาจจะไม่ไหวนะผมแต่ว่าถ้าแบบสักสิบเซตอะไรเงี้ยก็ยังพอได้อยู่แต่ถ้าแบบมากกว่านั้นอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องแบบแบ่ง part อย่างที่ทำอยู่ตอนนี้นะหรือใครรู้สึกว่าแบบโอ๊ยพี่ไม่จำเป็นต้องทำแบบทุกตัวก็ได้อะไรเงี้ยมันก็ได้เหมือนกันนะแต่ว่าเอาจริงก็แอบรู้สึกน้อยใจกับบางตัวนะคือบางตัวผมก็เข้าใจแหละบางคนก็อยากดูแบบตัวเก่าๆอ่ะเออตัวเก่าๆมันยังรอดอยู่ไหมใน meta นี้อะไรเงี้ยซึ่งแน่นอนมันไม่รอดอยู่แล้วแต่ก็หลายคนก็คงอยากดูแต้มอะไรเงี้ยแหละเอออยากดูแบบ legend ทุกตัวว่าตัวไหนมันยังแบบพอไปวัดไปวาในบางด่านได้อะไรอย่างงี้เนาะก็เลยเป็นผลที่ต่อจากนี้ก็เลยจะทำออกมาให้ครบทุกตัวไปเลยซึ่งเอาจริงๆพวกตัวเก่าแบบเก่าเก่ากึกแบบพวกแม่มดหรือพวกตัวยังไม่มี candy แบบลำไยลิ้นจี่อะไรเงี้ยแน่นอนมันจะสู้พวกตัวใหม่ๆไม่ไหวอยู่ละแต่ว่าบางตัวเนี่ยเอาจริงๆเท่าที่ผมเล่นมาเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์หลายตัวเหมือนกันเนาะแต่อันนี้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีกันละกันเนาะโอเคก็สำหรับในด่านนี้เนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกไปนะว่ามันเป็นด่านที่หลักๆเลยเนี่ยเซตที่ยอดนิยมจะมีอยู่สองรูปแบบเนาะไม่ใช่สองรูปแบบสิสามรูปแบบเนาะก็คือถ้าเป็นเซตระดับ top เนี่ยจะนิยมสมบัติสองแบบเป็นแบบที่ใช้เป็นสายเยลลี่หมีสปอตไลท์กับเซตที่เป็นสายตัวของสมบัติบิงซูเนาะอีกรูปแบบหนึ่งก็คือเป็นสมบัติทั่วไปซึ่งใน top score อาจจะไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่มีอยู่เซตเดียวก็คือเซตมะเฟืองมั้งอ่ะที่เป็นเซตทั่วไปเนาะนอกนั้นก็คือหนีไม่พ้นสองเซตนี้แหละโดยเฉพาะหมีสปอตไลท์นี่คือเห็นแบบหลามากนะฮะซึ่งเซตของตัวบิงซูเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกเซตในตัวของการเล่นด่านนี้นะมีไม่กี่ตัวกี่เซตที่อาจจะเหมาะนะครับส่วนใหญ่เท่าที่ผมเล่นมาเนี่ยถ้าเป็นสมบัติบิงซูเนี่ยมันจะเน้นเล่นกับพวกตัวที่เป็นแบบ skill เน้นวิ่งเร็วด้วยตัวเองซะมากกว่าแล้วก็ไม่ได้พึ่งตัวของสมบัติเครื่องยนต์อะไรอย่างงี้นะครับในหลายๆเซตนะเท่าที่ผมลองเล่นมาหรืออาจจะพึ่งเครื่องยนต์แต่ก็ไม่ใช่ตัวที่ speed เวอร์อะไรมากขนาดนั้นเนาะถ้าเป็นตัวที่ speed ดีๆส่วนใหญ่เท่าที่ผมเห็นเนี่ยมันก็จะเน้นเล่นพวกหมีสปอตไลท์มากกว่าแต่อันนี้ก็แล้วแต่จังหวะเซตด้วยนะเพราะว่า ผมก็ฟันธงไม่ได้นะบางเซตอ่ะใช้อีกรูปแบบหนึ่งแบบหมีจะดีกว่า บางเซตก็ใช้เป็นบิงซูดีกว่า อย่างเซตนี้เนี่ยก็ใช้เป็นบิงซูดีกว่า สับปะรดเนี่ยอารมณ์การเล่นก็จะคล้ายๆกับน้องดรีมนะผมแต่ว่าแน่นอนด้วยความที่สับปะรดอาจจะ skill ถี่กว่าหน่อย จังหวะการให้ skill ของบิงซูเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เหมือนกับเซตน้องดรีมซะทีเดียวนะ แต่ก็ถือว่ามันก็ยังทำแต้มได้ค่อนข้างดีอยู่นะผมก็ถือว่าสับปะรดก็กลับมาระดับหนึ่งแต่ก็ยังไม่เทียบกับแก้วมังกรไม่ได้นะ แต่ก็ยังถือว่าเป็นตัวที่ทำแต้มได้โอเคนะผมถ้าเทียบกันใน meta นี่ผมว่าก็ใกล้เคียงกันมากขึ้นนะ ด้วยความที่อ่ะมีสตีเวียมาด้วยนะก็สตีเวียเนี่ยสามารถเล่นเป็นผลัดสองให้กับเซตของสับปะรดได้ มันก็เลยทำให้เซตสับปะรดเนี่ยดูมีแต้มที่โดดเด่นขึ้นนะก็เป็นข้อดีของเซตสับปะรดไปนะ แต่ว่าแน่นอนถ้าเป็นแก้วมังกรเนี่ยผมว่าก็ยังดูดีกว่าสับปะรดอยู่ดี เพราะว่าเซตทำแต้มของพวกแก้วมังกรอ่ะยังเล่นเป็นพวกแบบอ่าเซตผัดสอง epic ไง แต่ถ้าเป็นอ่าสับปะรดถ้าอยากทำแต้มได้ใกล้เคียงกับแก้วมังกรอะไรเงี้ย ก็ต้องเป็นสตีเวียนะผม <laughs> ไม่งั้นก็อาจจะแต้มสู้ไม่ไหวนะเออหรืออาจจะเล่นเป็นพวกแบบพายอะไรเงี้ย แต่แน่นอนแต้มก็ยังห่างชั้นกันอยู่ดีนะผมก็เรียกได้ว่าสตีเวียเหมือนมาอัปเกรดหลายๆเซตให้มันแต้มดีมากขึ้นนะ แต่ก็อย่างที่ผมย้ำไปว่า Legendary เนี่ยมันปั้นยากนะผมดังนั้นสตีเวียเนี่ยมันเลยเป็นตัวเลือกที่เหมาะสำหรับคนที่แบบไหวมากกว่า ถ้าไม่ไหวเนี่ยก็แนะนำว่าไปทำตัวอื่นจะดีกว่านะผมคือผมจะย้ำไว้เสมอไงสำหรับในเรื่องของ Legendary เพราะว่าเอาจริงๆ Legendary เนี่ยคนก็สนใจกันเยอะเพราะว่าอย่างว่ามันเป็นคุกกี้ประเภทที่แบบโหดได้นานอ่ะเออมันทำแต้มได้ top ค่อนข้างแบบอยู่ได้นาน ถ้าเทียบกับพวกตัว epic ไงแต่แน่นอนในเรื่องของการใช้ทรัพยากรในการทำมันก็สูงมากเช่นกันเนาะมันค่อนข้างที่จะเปลืองกว่าเยอะนะ ก็เลยเป็นเหตุผลที่อาจจะอ่าต้องดูทรัพยากรของตัวเองอีกทีนึงนั่นเองเนาะโอเคอ่ะก็ skill ปิดท้ายไปสำหรับสตีเวียเนาะก็จบที่ แปดร้อยแปดสิบ ล้านเนาะก็เซตนี้นี่สุดน่าจะประมาณ แปดแปดสี่ มั้งโอเค โอเคมาสู่เซตที่สามกันเนาะมังกรตัวที่สามก็จะเป็นตัวของดอกบัวนั่นเอง ก็ดอกบัวเนี่ยผมก็จะเล่นเป็นเซตสไตล์เดียวกับสับปะรดเลยก็คือเล่นเป็นสมบัติบิงซูเนาะแล้วก็ทำแต้มสองชิ้นนะเอ่อให้เปรียบเทียบให้ไปเลยว่าถ้าเล่นเทียบกับเซตสับปะรดเนี่ยดอกบัวจะต่างกันประมาณไหนเนาะซึ่งจริงๆดอกบัวเนี่ยมันสามารถเล่นเป็นผัดสองสตีเวียได้เหมือนกันแต่ว่ามันต้องเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงเนาะก็คืออ่าเผื่อหลายคนจะสงสัยด้วยเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ย dragon สามตัวก็คือแก้วมังกรสับปะรดแล้วก็ดอกบัวเนี่ยมันจะมีสัตว์เลี้ยงสองตัวก็คือเป็นสัตว์เลี้ยง Legendary ตัวหนึ่งกับสัตว์เลี้ยง Epic ตัวหนึ่งเนาะซึ่งอันนี้อธิบายไว้ก่อนสำหรับสัตว์เลี้ยง Legendary เนี่ยในการเล่นชิงถ้วยเนี่ยมันจะค่อนข้างภาษีดีกว่าเนาะในเรื่องของการเล่นจริงเนี่ยเอ่อหลักๆเลยก็คือจะเห็นแต่สัตว์เลี้ยง Legend นะแต่ถ้าเป็นสัตว์เลี้ยง Epic เนี่ยมันจะมีโผล่บ้างในการเล่น Breakout เนาะก็ทำให้ตัวของการเลือกใช้งานเนี่ยหลักๆก็คือจะเป็นตัวของ Legend ส่วน Epic เนี่ยจะเป็นตัวเลือกรองที่เอาไว้เล่นในบาง condition เท่านั้นเนาะซึ่งมันก็ใช้ได้บ้างไม่ได้บ้างนะเออแล้วแต่สถานการณ์ด้วยเนาะอย่างของดอกบัวเนี่ยสัตว์เลี้ยงจะคล้ายๆกันนะก็คือสัตว์เลี้ยง Epic กับสัตว์เลี้ยง Legendary เนี่ยความสามารถใกล้ๆกันก็คือมันจะให้เลือดแล้วก็ให้แต้มเนาะในระยะเวลาที่กำหนด แต่ว่ามันจะต่างกันนิดนึงตรงที่สัตว์เลี้ยง Legend เนี่ยจะให้เลือดช้ากว่าเนาะมันก็เลยทำให้ในการเล่นเป็นผลัดสองเนี่ยมันก็จะจำกัดเฉพาะตัวมากกว่า อย่างผลัดสองที่เหมาะสุดในการเล่นช่วงนี้เนี่ยก็จะมีพวกวิปปิ้งครีมกับตัวของอ่าน้องพายนมที่เหมาะเล่นมากในการเล่นผลัดสองกับตัวของสัตว์เลี้ยงอ่ามังกรเกล็ดบัวนะแต่ถ้าเป็นสัตว์เลี้ยง epic เนี่ยมันจะให้เลือดได้เร็วกว่านะผมดังนั้นในเรื่องของ condition การใช้งานเนี่ยมันก็จะหลากหลายกว่าถ้าเทียบกับตัวของเจ้าไอ้มังกรเกล็ดบัวนะมันก็เลยทำให้เป็นผลที่ดอกบัวเนี่ยหลายๆครั้งเราเห็นว่าใน meta Breakout เนี่ยน้องก็จะโผล่มาบ่อยพร้อมกับสัตว์เลี้ยง epic เพราะว่าอ่าการจังหวะให้เลือดของสัตว์เลี้ยง epic มันเร็วกว่าสัตว์เลี้ยง legendary นั่นเองนะครับผมมันก็เลยทำให้เหมาะเล่นในบางจุดของ Breakout นะก็เป็นเหตุผลนะผมว่าทำไมบางทีดอกบัวเนี่ยเราถึงเห็นคู่สัตว์เลี้ยง epic บ้าง legend บ้างอะไรอย่างงี้เนาะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเห็น epic ถ้าเป็นเบรกส่วนถ้าเป็นชิงถ้วยเนี่ยก็จะเป็น legend เพราะว่าสัตว์เลี้ยง legend เนี่ยแต้มให้เยอะกว่าค่อนข้างจะชัดเจนเนาะคือสัตว์เลี้ยง legend ของดอกบัวเนี่ยแต้มจากความสามารถนี่เยอะกว่าสัตว์เลี้ยง epic แบบเห็นชัดเจนเลยนะมันส่งผลเยอะเหมือนกันเนาะมันก็เลยทำให้พอเอาไปเทียบกันเนี่ยแต้มจากผลัดสองที่อาจจะไม่ได้ต่างกันมากขนาดนั้นอะไรเงี้ยพอได้แต้มจากสัตว์เลี้ยงไปทบอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เซตที่เป็นสัตว์เลี้ยง legend อ่ะจะทำแต้มได้เยอะกว่านั่นเองครับแต่นี้ก็แล้วแต่นะเออแต่ว่าผมก็ยังไม่ได้ลองแบบชัดเจนว่าถ้าเล่นเป็นสัตว์เลี้ยง epic ผลัดสองสตีเวียเนี่ยมันจะโดดขึ้นมามากขนาดไหนเนาะแต่ก็อันนี้เล่าไว้ในฐานที่เข้าใจก็แล้วกันเนาะเพื่อให้เห็นว่าเออเล่นเป็นเซตทั่วไปอะไรเงี้ยดอกบัวมันจะได้ประมาณไหนนั่นเองเนาะโอเคก็ skill ท้ายไปเนาะอ่าพูดถึงสัตว์เลี้ยงก็มันมีพวกสัตว์เลี้ยงของแก้วมังกรกับสับปะรดด้วยเนาะอย่างของแก้วมังกรเนี่ยมันก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงที่เป็นดาบที่มันจะให้เลือดสลับกับให้พุ่งถูกไหมส่วนสัตว์เลี้ยง epic เนี่ยมันจะให้เลือดแบบอ่าห้าสิบหน่วยปะหรือหกสิบหน่วยเนี่ยแหละก็คือให้เลยตอนเลือดใกล้หมดหลอดเนาะไม่เลือดใกล้หมดหลอดหรอกตอนเลือดประมาณแบบปริ่มหลอดอะไรเงี้ยมันก็จะให้ได้ครั้งหนึ่งอะไรอย่างงี้อารมณ์เหมือนกึ่งๆสัตว์เลี้ยงชุบอะซึ่งมันก็ทำให้จังหวะก็จะต่างกันเพราะว่าสัตว์เลี้ยง epic มันจะให้เลือดแบบเป็นก้อนทีเดียวเลยแล้วก็โดยภาพรวมมันจะให้ได้เยอะกว่านั่นเองเนาะส่วนถ้าเป็นสับปะรดนี่มันจะเป็นสัตว์เลี้ยง epic มันจะเป็นสายให้แต้มเลยมั้งซึ่งมันจะส่งผลให้จังหวะการเล่นกับสัตว์เลี้ยงตัวของ legend เนี่ยก็คือต่างกันแทบจะเป็นคนละตัวเลยนั่นเองอ่ะอันนี้ก็มันแล้วแต่ condition อย่างที่บอกไปเนาะแต่ถ้าเป็นสับปะรดผมไม่ค่อยเห็นสัตว์เลี้ยง epic นะไม่เห็นเลยแหละเออไม่เห็นเล่นเลยตั้งแต่อัพมาก็คือไม่เห็นที่ใช้เป็นสัตว์เลี้ยง epic เลยเพราะว่าสัตว์เลี้ยง epic ห่วยกว่าเยอะนะฮะ <laughs> ในเรื่องของการเล่นอย่างแก้วมังกรก็ถ้าเป็นในการเล่นชิงถ้วยก็ไม่เห็นสัตว์เลี้ยง epic เหมือนกันแต่ว่าถ้าเป็นเบรกก็ยังเห็นบ้างไงอืมก็อย่างที่บอกว่าในเรื่องของการใช้งานเนี่ยถ้าใช้งานทั่วไปอะไรเงี้ยสัตว์เลี้ยง legend ดีกว่าอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นสัตว์เลี้ยง epic ก็จะดีกว่าในบ้างในสถานการณ์อะไรอย่างนี้เนาะดังนั้นผมก็เลยย้ำไว้เสมอว่าถ้าปั้นไปได้ก็ปั้นไว้ทั้งคู่นั่นแหละได้ใช้ในสถานการณ์ที่ต่างกันเนาะโอเคอ่ะไม่ได้พูดถึงดอกบัวเลยอ่ะก็จบที่แปดหกเจ็ดเนาะก็ถ้าเล่นดีกว่านี้ผมว่าก็น่าจะได้สักประมาณแปดเจ็ดสิบได้เนาะสำหรับเซตนี้ มาสู่ dragon ตัวที่สี่กันกับลิ้นจี่นั่นเองนะผมก็น้องลิ้นจี่นี่ก็เป็นหนึ่งในตัวที่อยู่ในคิวรอ buff ไปนะก็สำหรับลิ้นจี่เนี่ยเป็นหนึ่งใน dragon หรือ legend เพียงไม่กี่ตัวนะผมในปัจจุบันในเกมนะที่ยังไม่มี candy พิเศษนะปัจจุบันเนี่ยคุกกี้ที่เป็น legendary แล้วไม่มี candy นี่ก็น่าจะเหลือแค่สองตัวก็คือลิ้นจี่กับตัวของลำไยเนาะก็ ในคิดว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยผมคิดว่าหนึ่งในสองตัวนี้หรืออาจจะทั้งคู่เนี่ยก็น่าจะได้ buff ตัวของ candy พิเศษ ผมว่าปีนี้อาจจะได้ก็ได้นะมีความเป็นไปได้สูงเหมือนกันนะเพราะว่าตามเนื้อเรื่องมันก็น่าจะได้แหละเออเพราะว่าเดี๋ยวนี้ dev ก็ขยันขายของด้วยผมว่าเผลอๆกลางปีนี้อาจจะมี candy ตัวใดตัวหนึ่งมาก็ได้นะเออหรืออาจจะมาทั้งคู่แบบตอน step อ่าแก้วมังกรกับสับปะรดก็ได้แต่ว่าเอาจริงๆผมอยากให้มาทีละตัวมากกว่าเพราะว่าถ้ามาสองตัวอะไรเงี้ยหนึ่งคือเปลืองเงินนะผม <laughs> สองคือพอมันมาคู่กันอะไรเงี้ยมันจะทำให้แบบรู้สึกว่ามันตก meta เร็วไปอ่ะเออแบบตก meta ทั้งคู่แล้วรู้สึกว่ามันมีตัวเปรียบเทียบอะไรเงี้ยเออเหมือนดราก้อนสับปะรดกับดราก้อนแก้วมังกรอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันต้องมาเปรียบเทียบกันไงตอนที่มันมาคู่กันอะไรเงี้ยดังนั้นผมคิดว่ามาอย่างละตัวเหมือนเมื่อก่อนน่าจะดีกว่านะผมแต่อันนี้ก็แล้วแต่ความคิด dev นะผมก็ไม่สามารถเดาใจอะไร dev ได้ทั้งนั้นนะผม <laughs> โอเคก็สำหรับตัวของลิ้นจี่นี่โอเป็นตัวที่ไม่ได้แตะนานมากเหมือนกันนะเนี่ยเออก็อารมณ์ลิ้นจี่นี่จะคล้ายๆกับดอกบัวตอนเล่นกับสัตว์เลี้ยง legend นะก็คือสัตว์เลี้ยงไอตัวน้องจำชื่อไม่ได้ละเหมือนค้างคาวอ่ะเออไอตัวเล็กๆอ่ะไอตัวค้างคาวที่บินบินอยู่เนี่ยมันก็จะให้เลือดแล้วก็ให้แต้มด้วยเนาะซึ่งในตอนที่มันมาเนี่ยแน่นอน legend แต่ละตัวเวลามันมามันก็โหดมากอยู่แล้วแต่ผมรู้สึกว่าลิ้นจี่เนี่ยเป็นตัวที่เหมือนโดนค่อนข้างเด้งมาขายเหมือนกันนะเออเพราะว่าดอกบัวเหมือนเปิดตัวได้ประมาณแบบไม่ถึงปีเองมั้งลิ้นจี่ก็ตามมาแล้วเนาะแล้วก็ในปีเดียวกันก็มีลำไยตามมาเลยเนาะเออรู้สึกว่าตั้งแต่หลังจากนั้นอะก็คือเหมือน legend ก็โดนเร่งเข้ามาให้มันเร็วขึ้นนะเนาะอืมก็แอบเสียดายเหมือนกันที่แบบความขลังมันลดลงอะไรเงี้ยแต่ว่าเออก็เข้าใจได้ว่า dev เขาก็ต้องขายของนะก็ต้องเร่งมาขายให้เร็วขึ้นแล้วก็บวกกับมังกรมันขายดีไงเออซีรีส์มังกรมาเป็นหนึ่งในซีรีส์คุกกี้ที่ค่อนข้างขายดีนะคนชอบเยอะนะเออก็ไม่แปลกอะไรที่ dev เขาก็จะเร่งมาขายนะลิ้นจี่กับลำไยก็เลยโดนเร่งมาขายค่อนข้างเร็วนะลิ้นจี่นี่คือแบบลิ้นจี่ลำไยนี่คือมาต่อกันเลยนะปกตินี่จะชอบเว้นช่วงแบบเว้นธีมไปก่อนอะไรเงี้ยเป็น legend ตัวอื่นก่อนแต่อันนี้คือแบบมาแบบปีเดียวกันแล้วแล้วก็มาแบบไล่เลี่ยกันเลยเนาะโอเคก็ลิ้นจี่นี่อาจจะมาถึงเลือดได้แบบหวาดเสียวนิดนึงนะแต่ว่าน้องก็มาถึงได้พอดีเนาะก็เป็นตัวที่อาจจะมีข้อเสียนิดนึงคือมันจะมีจังหวะที่ skill จะหยุดนิ่งแป๊บหนึ่งเนาะเป็นทั้งข้อดีข้อเสียนะข้อดีคือมันจะทำให้สมบัติเนี่ยทำงานได้ตอนที่มันหยุดนิ่งเนาะข้อเสียก็คือถ้าเล่นกับบาง combo อะไรเงี้ยอย่างเช่น combo สาย speed หรือ combo สมบัติบางชนิดที่มันจะทำงานไปเรื่อยๆมันไหลไปเรื่อยๆตามระยะเวลาอะไรเงี้ยก็จะเสียโควต้าเรื่อง cooldown ไปนั่นเองเนาะโอเคก็ผลัดแรกจบห้าหนึ่งสี่เนาะ อืมก็น้อยนะฮะ <laughs> อ่ะไม่ต้องแปลกใจอะไรตัวมันเก่าแล้วเออตัวมันเก่าแล้วเนอะอันนี้เหมือนมาเล่นให้มันหายคิดถึงแล้วก็ให้ดูแต้มใน meta ปัจจุบันด้วยว่าน้องอยู่ประมาณไหนกันเนอะก็เพื่อให้ดูประสิทธิภาพในการเล่นแต่ละด่านด้วยเนาะเออเผื่อใครคิดถึงน้องด้วยบางคนไม่มีบางตัวอะไรเงี้ยบางคนไม่มี legend เก่าๆบางตัวก็จะได้ดูแต้มด้วยว่าเออ legend เก่าๆบางตัวตอนนี้เป็นไงบ้างอะไรเงี้ยเนาะคือจุดประสงค์หลักๆของรวมเซต Legendary ก็คือเพื่อให้ดูตัวเก่าๆนั่นแหละเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่า legend มันปั้นยากอะเนาะเออการให้ดูประสิทธิภาพตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันบ้างก็ถือว่าน่าจะเป็นข้อมูลที่ดีเนาะเอาไว้เก็บข้อมูลด้วยอืมเป็นเหมือน case study เป็นเก็บเป็นทำเป็น port ไว้อะไรอย่างงี้ว่าเออแต่ละตัวณตอนนั้นก่อน buff ก่อนนู้นนี่นั่นอะไรเงี้ยเออจะได้เห็นข้อมูลแบบเยอะด้วย แต่ว่าผมก็จะทำแค่ของ Legend นะ เพราะว่าถ้าทำ Epic ก็อาจจะเยอะเกินไปเนอะ Epic นี่ทำตอนรอ buff เลยละกัน <laughs> เหมือนเคยนะฮะ โอเค เพราะเซตนี้นี่ผมจะไม่ได้เล่นเป็นเซตสายแบบบิงซูนะ เพราะอย่างที่บอกไปว่าลินจีมันมีข้อเสียเรื่อง cooldown ที่มันจะไหลไปของสมบัติบางชนิดนะผมซึ่งสมบัติสายปาร์ตี้เยลลี่เนี่ยก็มีผลเหมือนกัน เลยเป็นผลที่ทำไมผมถึงเล่นเป็นสายทำแต้มปกตินั่นเองเนาะ โอเค อ่ะก็ skill ปิดท้ายไปนะผมก็จบที่ เจ็ดหกสี่ นะ อืม ก็ตามมาตรฐานตัวเก่านะก็ถือว่าดูดีสำหรับตัวเก่านะ โอเค เรามาปิดท้ายกับพ่อใหญ่ลำไยดราก้อนตัวที่ ห้า กันนะก็ลำไยเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปว่ามันเป็นหนึ่งในตัวที่ค่อนข้างเข็นมาขายค่อนข้างเร็วนะ คือลิ้นจี่อ่ะห่างกับดอกบัวเยอะอยู่ แต่ว่าลำไยอ่ะห่างกับลิ้นจี่แค่แบบนิดเดียวเองมั้ง เออ แทบจะมาปีเดียวกันเลยมั้งผมก็จำไม่ได้ แต่ว่าน่าจะมาปีเดียวกันแหละ เพราะผมจำได้ว่าลิ้นจี่กับลำไยเนี่ยมาไล่เลี่ยกันเลยนะเหมือนลิ้นจี่มาได้ประมาณ สองสาม เดือนมั้ง เออ ลำไยก็มาเลยเนาะก็เรียกได้ว่าเป็นการเข็นมาขายที่ค่อนข้างรวดเร็วมากเลยนะ ตอนนั้นก็ตกใจเหมือนกันที่แบบ เฮ้ยทำไมลำไยมาเร็วขนาดนี้เนาะ แล้วก็ลำไยเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างพิเศษใส่ไข่ในหลายๆเรื่องนะ ก็หลักๆเลยก็คือเป็น legend มังกรตัวสุดท้าย แล้วก็เป็น legend ตัวสุดท้ายที่เป็น legend ใหม่แล้วไม่มี candy เนาะ คืออย่างที่บอกไปว่า legend สมัยนี้เนี่ยเขาจะมาพร้อม candy ละ ซึ่ง legend ใหม่ตัวปัจจุบันที่อ่ามาพร้อม candy เลยเนี่ยก็เป็นตัวของเจ้าทะเลลึกนะ ก็นั่นแหละทำให้เดี๋ยวนี้เนี่ย legend ตัวใหม่ๆก็คือมาพร้อม candy เสมอนะผมก็ลำไยเป็นตัวสุดท้ายที่ไม่มี candy นะ เออแล้วก็เป็นตัวสุดท้ายด้วยที่มาพร้อมกับ skin legendary เป็นตัวแรกและตัวเดียวด้วยนะ เออที่มาพร้อม skin legendary เลยนะหลังจากนี้คือไม่มีนะ skin legendary ก็คือจะมาพร้อมกับการอัปเดตรอบสองซะส่วนใหญ่ ไม่ซะส่วนใหญ่ทุกตัวเลยจะมาพร้อมกับการอัปเดตที่เป็น buff ในรอบถัดไป แต่ว่าลำไยเนี่ยเป็นตัวแรกและตัวเดียวเลยนะที่แล้วก็น่าจะเป็นตัวสุดท้ายด้วยมั้ง <laughs> เอ่อที่มี skin legendary มาพร้อมเลยเนาะมันก็เลยทำให้สัตว์เลี้ยงน้องไอ้เจ้าหอยไข่มังกรเนี่ยจำชื่อมันไม่ได้แล้วเหมือนกัน ไอ้หอยสังอ่ะไอ้ตัวเนี้ยเพชรน้องอ่ะมันก็จะเป็นสัตว์เลี้ยง epic เนาะซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยง epic ตัวแรกและตัวเดียวเลยที่มี skin ระดับ legendary ใส่เนาะอ่ะเป็นสัตว์เลี้ยง epic นะแต่มี skin legendary รู้ไหมล่ะก็ได้อันนี้ส่งมาจากคุกกี้นั่นแหละเพราะว่า skin เป็น skin legendary ไงปกติ skin legendary เขาก็จะมาพร้อมล็อบบี้แล้วก็ skin สัตว์เลี้ยงอยู่แล้วเนาะซึ่งลำไยมันมี สัตว์เลี้ยงตัวเดียวก็คือเป็นสัตว์เลี้ยง epic อย่างว่ามันมาในตอนรอบแรกไงมันยังไม่มีสัตว์เลี้ยง legendary มาเนาะแล้วก็ยังไม่มี candy ด้วยก็คิดว่าอนาคตในการ buff รอบหน้าเนี่ยผมคิดว่าเขาก็คง skin ใหม่มาบึทำ skin ใหม่มาแล้วก็เดี๋ยวก็คงมีสัตว์เลี้ยง legend มาด้วยนะลิ้นจี่ก็น่าจะไม่ต่างกันก็คิดว่าปีนี้น่าจะมาสักตัวแหละเพราะว่าปีก่อนก็ทำสับปะรดแล้วก็แก้วมังกรไปแล้วถูกไหมล่ะปีนี้ก็คิดว่าลำไยไม่ก็ลิ้นจี่อาจจะมานะเผลอๆอาจจะมาคู่กันได้มั้ง เอออาจจะทำเหมือนแก้วมังกรอย่างที่บอกไปนะแต่ว่าจริงๆไม่ค่อยอยากให้มาคู่เท่าไหร่อ่ะอยากให้มาตัวเดียวมากกว่านะแต่ก็นั่นแหละ อ่าเราก็ไม่สามารถที่จะไปบอกอะไร dev ได้ขนาดนั้นเนอะแต่ส่วนตัวผมชอบให้มาตัวเดียวมากกว่านะแบบไม่ชอบให้มันมีตัวมา contest เหมือนกันอะ คือถ้ามันเป็นตัวแบบไล่เลี่ยกันแล้วมา contest ถ้าเป็นตัว epic ไม่ค่อยมีปัญหามากหรอก <laughs> แต่ถ้าเป็นตัว legendary เนี่ยอันเนี้ยจะมีปัญหาเพราะว่ามันต้องปั้นคูณสองนม <laughs> เออแล้วก็คนรีวิวก็แอบเหนื่อยนิดนึงเพราะว่าต้องปั้นคู่ไงเออเอาจริงๆเรื่องการปั้น legend อะมันหามันไม่ได้อยู่ที่ไอ้นี่หรอกปัญหาไม่ได้อยู่ที่ตัวหรอกอย่างที่หลายคนรู้กันอะถ้าเล่นมานานแล้วอะคริสตัลมันพอเหลือๆอยู่แล้วนมแต่ว่ามันจะติดที่ candy เนี่ยแหละเออ candy เนี่ยมันต้องเข้าใจว่าถ้าเกิดมาใหม่อะไรเงี้ยเขาจะต้องแบบให้ให้เราเปย์ซะส่วนใหญ่ไม่ได้ซะส่วนใหญ่คือแทบจะให้เปย์เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแหละแทบจะหาฟรีไม่ได้เลยนะ ดังนั้นมันก็เลยไม่แปลกอะไรที่เขาจะพยายามรีบเข็น candy มาขายนะอย่างเป็นตัวอย่างในปัจจุบันที่ legend ก็คือเข็น candy มาขายพร้อมตัวเลยอะไรเงี้ยหาเงินแบบจุกๆไปเลยทีเดียวอะไรอย่างงี้นะ <laughs> อ่ะอันนี้ก็นั่นแหละเนาะมันก็เป็นเรื่องของการตลาดแล้วก็เวลาที่เปลี่ยนไปนะอ่ะโอเคก็ผัดสองเนี่ยผมก็เปลี่ยนนะเป็นถั่วแดงแทนนมเอาโลแตกเลยแต่ว่าอ่ะมันใกล้จบแล้วไม่น่าเป็นไรหรอกแต้มน่าจะหายไม่เยอะมากนมโอเคก็จบที่เจ็ดหกสองอ้าวไงพ่อใหญ่แต้มน้อยกว่าลิ้นจี่ว่ะโอเคไงก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับรวมเซตห้ามังกรในตัวของด่านสถานที่ถ่ายทำหนังเยลลี่วูดนะถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยถ้าชอบมากๆก็สมัครสมาชิกช่องได้นะโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะบ๊ายบาย